พระธรรมสดุดี บทที่ 96 สรรเสริญพระเจ้าผู้เสด็จมาพิพากษา จงร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระยาเวห์ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงร้องเพลงถวายแด่พระยาเวห์ จงร้องเพลงถวายแด่พระยาเวห์ จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ จงประกาศการช่วยกู้ของพระองค์ทุกๆวัน จงเล่าถึงพระสิริของพระองค์ท่ามกลางบรรดาประชาชาติ และการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ท่ามกลางชนทุกชาติ เพราะพระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่ และทรงสมควรรับการสรรเสริญอย่างยิ่ง พระองค์ทรงเป็นที่เกรงกลัวเหนือพระทั้งปวง เพราะพระทั้งปวงของชนชาติทั้งหลายเป็นรูปเคารพ แต่พระยาเวห์ทรงสร้างฟ้าสวรรค์ พระสิริและความสง่างามอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ พระกำลังและความงามอยู่ในสถานนมัสการของพระองค์ โอ ตระกูลของชนชาติทั้งหลายเอ๋ย จงถวายแด่พระยาเวห์ จงถวายพระเกียรติและพระกำลังแด่พระยาเวห์ จงถวายพระเกียรติซึ่งควรแก่พระนามของพระองค์แด่พระยาเวห์ จงนำของถวายมายังบริเวณพระนิเวศของพระองค์ จงนมัสการพระยาเวห์ผู้ทรงงดงามในความบริสุทธิ์ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงตัวสั่นเฉพาะพระพักตร์พระองค์ จงกล่าวท่ามกลางบรรดาประชาชาติว่า พระยาเวห์ทรงครอบครอง พิภพถูกสถาปนาแล้ว จะไม่สั่นคลอนเลย พระองค์จะทรงพิพากษาชนชาติทั้งหลายด้วยความเที่ยงธรรม จงให้ฟ้าสวรรค์ยินดี และแผ่นดินโลกเปรมปรี ให้ทะเลกับทุกอย่างที่อยู่ในนั้นคำราม ให้ทุ่งนากับทุกอย่างที่อยู่ในนั้นลิงโลด แล้วต้นไม้ทั้งสิ้นของป่าไม้จะร้องเพลงด้วยความยินดีเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ เพราะพระองค์เสด็จมา เพราะพระองค์เสด็จมาพิพากษาโลก พระองค์จะทรงพิพากษาโลกด้วยความชอบธรรม และจะทรงพิพากษาชนชาติทั้งหลายด้วยความซื่อสัตย์ของพระองค์